ครับผม Somchai1962 รายงานตัวครับผม มาต่อ ตัดอีกยาวเลยครับ ไปเลยครับ นี่คือตอนที่3แล้วนะครับ ต้องเผชิญ โอ้โห ตะวันก็ตายเพราะว่า ผมไม่ได้ทำลายทุบอะไรเลยนะครับ สาบานนะ โห <laughs> ไม้โคตรเยอะ ไม้ดำโคตรเยอะมากนะครับ แอปเปิล น้ำเฮ้ยนี่โอ้โห ตัดไม่ถึง <laughs> ปล่อยไว้ก่อนนะ
มาจูบกันหน่อยไหมอ่ะ ตอนนี้เธอก็รู้ความลับของเราแล้ว ว้าวอะไรมันง่ายอย่างนี้เนี่ย ความลับของเราใช่ไหม อะไร
โอ้คันหัว คือ โอ้สูง <laughs> โอ้ยตัดไม่ถึงนะครับ ปล่อยไว้เดี๋ยว เดี๋ยวผมอยู่ในน้ำโอ้โหอยู่ในน้ำจริง โอ้โห ตัดมาตั้งนานนะครับ อาหาร หลอดอาหารเหลือแค่3ขีดครับผม โอเคครับผม <laughs> ก็เลยวิ่งไม่ได้นะฮะ หากว่าหลอดอาหารเหลือ3ขีดนะครับ ดีนะเอาสเปงมาติดตัวด้วยนะครับ ก็คือขนมปังนั่นแหละ ที่ผมบ้ากับไอเต้เซนไฟเออร์นะที่ผมลงไปใน YouTube นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้บ้ากับคุณ บ้ากับไอเต้พี่เต้เอ็กเซนไฟเออร์นะฮะแต่ว่าผมบ้าตัวเอง ก็คือเมานั่นเองนะฮะ ทำเล่นๆเฉยๆนะครับ ไม่ได้ ด่าเขานะฮะ ถ้าผมไม่ด่าเขาก็เขาฟ้องร้องกับผมแน่นอนนะ โดนค่าเสียหายอีก คือผมไม่อยากทำนะแต่ว่าผมอยากทำแบบเล่นไม่เฉยนะ โอ้ยซาก มีอีกแน่เลย โอ้โหเสียง มีไม้ก็เยอะอยู่นะ โอเคครับโอ้โห ต้นไม้ น้ำไส้ครับผม มีม้านะครับ มิสเตอร์ Somchai นะ มาเก็บก่อน อันนี้ตัดนะครับ โอ้โห โคตรเยอะ เดี๋ยวผมแยกมาก่อน เอา ใส่ด้วย ไม้ดำ โอ้โคตรเยอะอะ เอาอันออกมา ต้องแยกมาแยกของแล้วล่ะ โดยการครับ ผมเอาไม้ นี่ เอาไม้ขาวแล้วกัน เก็บของอีกนะครับผมเพราะผมจะทำกล่องนะครับ
รายงานต่อไปจะเข้าไปสู่
โอเค มา ถอดเลยดีกว่า นะ ว้าว โอเคไปตัดก่อนเดี๋ยวมาแยกของตอนที่หลังครับผม โอเค รู้สึกว่ามันเริ่มโล่งแล้วนะครับ
จะทำยังไงดีล่ะ ที่ฉันต้องหายตัวไป และคืนนี้เป็นการแข่งขันการเต้นด้วยทุกคนต้องช่วยฉันนะคืนนี้ฉันขึ้นเวทีคนเดียวไม่ได้มันเป็นการแข่งขันเต้นคู่เท่านั้น
โอ้โห <laughs>
คืนนี้นะไม่งั้นฉัน
เหนื่อย <laughs> ไม่ใช่เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ อันนี้เหนื่อยจริงๆนะครับ มันต้องเจออะไรแบบว่ามันตัดไม้ ทรมานอยู่คนเดียวเลยนะครับ 20 นาทีแล้วที่ผมอัดไปนะ หนีบกินมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปครับผม พักสักครู่